สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิเฮ็ดนำเสนอเมนูปลาเนื้อขาวหมกบรั่นดี ขมิ้นสมุนไพรครับผม นี่ก็เป็นปลาเนื้อขาวครับหมักด้วยบรั่นดีครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงของเฮาครับ ก็จะมีพริกแห้งพริกจินดาเขียวตะไคร้ขมิ้นแล้วก็ ใบมะกรูดแล้วก็ กระเทียมครับอยู่ในนี้ครับ ผมสิไปโขลกครับผม ไปครับ ไปเฮ็ดกันเลยอันดับแรกเครื่องแกงใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้เราก็ลงมือโขลกเครื่องแกงเลยครับ เครื่องแกงเริ่มเข้ากันแล้วครับ ขมิ้นนี่สิมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ นี่จะเป็นขมิ้นชันครับผม ขมิ้นชันสิมีความเหลือง สิมีขมิ้นชันขมิ้นขาวครับ เครื่องแกงเขาเริ่ม ละเอียดแล้วครับ แล้วก็หอมครับ หอมขมิ้นหอมตะไคร้ หอมใบมะกรูดครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับผม ทีนี้เขาจะเอาพริกแกงไปสองส่วนครับ นี่อีกส่วนหนึ่งนี่เขาจะเอามาคลุกกันครับ เนื้อปลาครับ ให้เนื้อปลานี่ มีความหอมครับ ก็จะหมักไว้ประมาณ10 นาทีครับ หมักกับเนื้อปลาไว้ก่อน ครับ ก็จะมีน้ำปลาครับ กับชูรสครับ ให้มันเข้าไปในเนื้อปลา ทีนี้ เราก็ไปผัดเครื่องแกงครับ ไปคั่วเครื่องแกง ทีนี้เราก็ทำการคั่วเครื่องแกงครับ เราทำการคั่วเครื่องแกงกันเลยครับ คั่วเครื่องแกงก่อน เดี๋ยวมันหอมใส่น้ำไปนิดนึงครับ เครื่องแกงหอมๆจะสุกขึ้นแล้วครับ นี่ถ้ามันขึ้นมันสุกมันจะขึ้นจังซี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำลงไปเลยครับ ใส่น้ำล้างครกลงไปเลย ใส่น้ำไปแล้วเราก็ คนจักนิดนึงครับให้เครื่องแกงมันเข้ากันกับน้ำ ทีนี้เราก็จะ เอาปลาใส่ครับ ก่อนที่เราเอาปลาใส่เราสิเพิ่มน้ำ ไปนิดนึงครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำปลาเข้าไปหน่อยนึง เดี๋ยวก็ขาไปได้ขึ้นน้ำปลาแดกครับ โอ้หอมขมิ้นหอมหลาย ตามด้วยปลาครับที่นี่ ใส่ปลาลงไปเลยครับ เพียง เขาสิหมกให้แห้งครับอันนี้หมกหม้อครับเขาจะเปิดไฟไปจนปลามันแห้งข้างหน้ามันแห้งครับ นี่เขาก็ปิดฝาหม้อเลยครับ ปิดฝาหม้อไปเลย หลังจากนี่พอน้ำงวดไปแล้วครับผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็ คนครับ เราก็จะปิดฝาหม้อไว้สักพักนึงครับแล้วก็จะใส่ผักลงไปอีก เสร็จเรียบร้อยครับเราปิดไฟแล้ว นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ปลาเนื้อขาวหมักบรั่นดีหมกเครื่องแกงขมิ้นชันครับผม